สำบายดีพี่น้อง สำบายดีตอนสายๆ นี่ก็เป็นมื้อวันศุกร์พี่น้อง วันที่ 26 วันที่ 26 ตรงกับวันพระใหญ่พี่น้อง มื้อเพ็ง 15 ค่ำเดือน 4 พี่น้อง งานนมัสการพระธาตุหินคืนสุดท้าย แต่ว่าปีนี้ก็มันบ่ม่วนดอกพี่น้อง โควิดแหละ มันบ่มีวงดนตรีใหญ่ แล้วก็คนก็บ่หลาย คนก็บ่หลายดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ทักทายสำบายดี ก็สิมีเรื่องมาตอบคำถามส่วนหลาย พี่น้อง FC เพิ่นถามมาหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีหลอ มื้อนี้สิมาชี้แจงเลย แบบสิมาตอบแจ้งๆ ที่หลายคนก็สงสัยว่า เรื่องหยังว่าที่สงสัยนะ ที่หลายคนสงสัยแล้วก็ถามมาโดยตลอด ถามมาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย เรื่องหยังว่าติ ต่อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลใหญ่คือว่าแหละ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องแหละ มีหลายคอมเมนต์ถามมา FC พี่น้องเพิ่นถามมาหลายเนาะ ประจำเลย ซึ่งเพราะว่าเพิ่นบ่เห็นเฒ่าพ่อ หรือว่าอีพ่อบ้านเฮาเอิ้น <laughs> ภาษาอีพ่ออีแม่ว่าจั่งซั้น คือเพิ่นถามว่า บ่าวดาวพ่อเจ้าไปไส ไปทำงานอยู่ไส ไปทำงานอยู่ไส มาดนบ่จั่งมา นี่แหละ มื้อนี้เลยก็ถือโอกาสสิมาเว้าสู่ฟัง แล้วก็อย่างจะแจ้งเลยแหละ แจ้งๆ เลย เพราะว่าหลายคนสงสัยคือบ่เห็นเข้าคลิปนำหั้นนะ บ่เห็นถ่าย บ่เห็นเข้าคลิป บ่เห็นถ่ายคลิปนำ คือแบบหาเบิ่งยากเลยอะ พาแต่เปิดช่องมามีอยู่ประมาณสองคลิปสามคลิปนี่แหละ ที่เพิ่นเข้านำ มื้อนี้ก็สิมาเว้า สิมาบอก สิมาเว้าสู่ฟังหั้นนะ แต่ว่าบางเรื่องมันก็เว้าบ่ได้ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบางเรื่องก็บ่สามารถเว้าได้ แต่ว่าตอนนี้นั่น ลาวก็บ่ได้ไปทำงานอยู่ไสดอก ลาวก็อยู่แถวบ้านนี่แหละ คือลาวก็เลื่อยไม้นี่แหละ และพี่น้องสงสัยเป็นหยังคือบ่เข้าคลิปนำ อันนี้ก็อยู่ที่ ຄືแนวใด การตัดสินใจของลาวเองแหละ แบบว่า คือสังคมต่างกันหั้นนะ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่ง สังคมที่แบบต่างกันแน่ ก็เว้าเรื่องแน่ ก็เพิ่นบ่มักเข้ากล้อง บ่มักพวกโลกโซเชียล บ่มักกันอันนี้นะ เว้าอะไรก็ได้ ก็สิมาชี้แจงให้ฟัง ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้ไปไส ก็อยู่นาน่ะ อยู่นำเฒ่าแม่ตลอดนั่นแหละ เพราะว่ากลางเว็นเพิ่นบ่ค่อยอยู่ เพิ่นก็ไปเลื่อยไม้ของเพิ่นนั่นแหละ ซึ่งหลายคนอาจสิเข้าใจว่าไปทำงานไกลบ่ คือแบบ คือปะให้แม่อยู่นาคนเดียว แท้จริงลาวก็บ่ได้อยู่คนเดียว ลาวก็อยู่กับเฒ่าพ่อหั้นแหละ ซึ่งคือเฮาเว้าแหละ เรื่องบางเรื่องเฮาก็บ่สามารถเว้าได้ มื้อนี้ก็เว้าส่ำที่เฮาเว้าได้หั้นแหละ มาเว้าสู่ฟังก็ได้ ส่ำที่เว้าได้ อันนี้เฮาก็ให้อิสระ คือเฮาก็บ่ไปบังคับว่าให้เพิ่นอันนั้น เข้าคลิปนำ คือเพิ่นบ่อยากเข้า เฮาก็บ่ได้ว่าบังคับ ก็แล้วไป แล้วก็มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาบอกพี่น้อง มาเว้า เพราะว่าการสงสัยหลายคนก็สงสัยหั้นนะ แต่ว่าบางคนมันก็เข้าใจอยู่ หลายคนก็สงสัยว่าไปไสไปไสหั้นนะ คือผู้เข้ามาใหม่เพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้ เพิ่นก็สิถามแหน่ ก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้เฮาก็ถือโอกาสมาตอบให้ มาตอบให้ นั่นแหละพี่น้อง คือตามเฮาก็ให้อิสระ คือบ่ได้บังคับ อยู่ให้อยู่มีความสุขแนวใดกะให้เพิ่นอยู่ เฮาก็อยู่แบบในแบบของเฮานะ เพิ่นก็อยู่ในแบบของเพิ่น แต่ว่าบางครอบครัวเพิ่นกะดี บางครอบครัวที่ว่าเพิ่นกะเห็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนี่นะ แบบอิหยังกะกินหยังนำกัน อันนี้กะกินนำกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเข้ากล้องนำ มันคือบ่เข้ากล้องนำ <laughs> ยอมรับเลยว่าบ่เข้ากล้องนำเลย คือสองคลิปสามคลิปนี่แหละ อยู่ในปีหนึ่ง เฮาก็เฮ็ดยูทูบมาก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็มีอันคอมเมนต์ เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า บ่าวดาวเฮ็ดยูทูบได้ปีหนึ่งแหละ คนติดตามยังน้อยเดียวหนึ่ง สู้เขาเจ้าก็บ่ได้ เฮ็ดมาดำเดือน 2 เดือน เขาเจ้าคนติดตาม 4-5 หมื่นแล้ว อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าได้ครียดให้เพิ่นดอก ซึ่งเฮาก็เฮ็ดได้ส่ำแฮงเฮามี ส่ำสิ่งที่เฮาอาจบ่มีพรสวรรค์ หรือว่าการนำเสนอแบบ ໃຫ້ຖືກໃຈພໍປານໃດຫັ້ນນະ ຫຼືວ່າເວົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍເກັ່ງ ກະເປັນຄືວ່າສະໄຕຄອບຄົວເຮົາກະ ມັນກະຄອບຄົວນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກະບໍ່ໜ້າສົນໃຈປານໃດຫັ້ນນະ ຄືຄອບຄົວນ້ອຍໆ ບຸກຄົນບໍ່ຫຼາຍ ຍາມນຳສະເໜີວິຖີຊີວິດການເປັນຢູ່ ມັນກະບໍ່ໜ້າສົນໃຈປານໃດ ເພາະວ່າມັນເປັນຄອບຄົວນ້ອຍ. ເຮົາກະເຂົ້າໃຈ ເຮົາກະຍອມຮັບໃນສິ່ງທີ່ເປັນຢູ່ ກໍຄືເຮົາກໍສູ້ສ່ຳທີ່ເຮົາສູ້ໄດ້ <laughs> ເຊິ່ງໄດ້ສ່ຳນີ້ເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວແຫຼະ ເຖິງບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ປະສົບຜົນສຳເລັດ ແຕ່ວ່າຫວັງກໍມີຄວາມຫວັງນ້ອຍໆຢູ່ໃນໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າມື້ໜ້າເຮົາກໍຕ້ອງປະສົບຜົນສຳເລັດໃຫ້ໄດ້ ແຕ່ກໍມີຄວາມຫວັງຢູ່ໃນໃຈຢູ່ ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ສ່ຳນີ້ເຮົາກໍດີໃຈແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ຍັງຄອຍເປັນກຳລັງໃຈ ຄອຍຄອມເມັນ ກົດໄລ ກົດແຊມາຕະຫຼອດ ເຊິ່ງເຮົາດີໃຈທີ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ເຄີຍຖິ້ມເຄີຍປະ ເຖິງແມ້ວ່າຊ່ອງເຮົາຊິບໍ່ມີຄວາມຕະຫຼົກເຮຮາ ບໍ່ມີຄວາມໜ້າສົນໃຈປານໃດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຍັງເບິ່ງ ຍັງຮັບຊົມໃຫ້ເຮົາ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ເຊິ່ງເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຕອບແທນດອກ ນອກຈາກຄຳວ່າຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ສຳລັບຄວາມມີນ້ຳໃຈຂອງເພິ່ນ ທີ່ເພິ່ນເບິ່ງຄລິບໃຫ້ ກົດໄລໃຫ້ ກົດແຊໃຫ້. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈຕໍ່ໄປແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນຄອບຄົວນ້ອຍໆນຳກັນ ເພາະວ່າເຮົາກໍຄອບຄົວນ້ອຍໆ ກໍຢາກໄດ້ພີ່ນ້ອງມາເປັນຄອບຄົວໃຫ້ມັນໃຫຍ່ຂຶ້ນ <laughs> ໃຫ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາອີກຫັ້ນແຫຼະ ຕາມທີ່ເວົ້າມາ ເພາະວ່າຄອບຄົວນ້ອຍ ແຕ່ມັນກໍບໍ່ສົມບູນ ບໍ່ສົມບູນແບບເບິດຫັ້ນນະ. ເຊິ່ງຄອບຄົວເພິ່ນຜູ້ອື່ນເພິ່ນກະສົມບູນ ກະດີຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຮົາກະມີສ່ຳນີ້ເຮົາກະດີຢູ່ ດີແລ້ວລະ. ເຖິງຊິເປັນຄອບຄົວນ້ອຍ ແຕ່ວ່າກະດີແລ້ວແຫຼະ ສ່ຳນີ້ກະໄດ້. ເຖິງຊິບໍ່ມີຫຍັງ ແຕ່ວ່າເຮົາກະມີເຂົ້າ ມີຫຍັງກິນ ພໍໄດ້ຊື້ໄດ້ຈ່າຍຢູ່ເນາະ. ນັ້ນລະ ບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍ ແຕ່ວ່າກະໄຄກວ່າຜູ້ເພິ່ນຊິທຸກ ເພິ່ນຜູ້ທຸກກວ່າເຮົາກະມີຫັ້ນນະ ເວົ້າແລ້ວກະໄດ້. ມື້ນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ ມາເວົ້ານີ້ແຫຼະ ຄືມາຕອບຄຳຖາມເພິ່ນທີ່ເພິ່ນຖາມມາຫັ້ນແຫຼະ. ຜູ້ໃດເບິ່ງຮອດກະຊິຢ້ຳໃຫ້ຟັງອີກ ເຖິງຄຳຖາມກະ ເຖົ້າພໍ່ ຄືບໍ່ເຫັນພໍ່ເຈົ້າມາກິນເຂົ້ານຳຈັກເທື່ອ ລາວໄປໃສ ເຈົ້າມີພໍ່ບໍ່? ກໍຄືຄຳຕອບວ່າມີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຢູ່ນຳກັນນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເປັນ เพิ่นก็แบบบ่มักในสไตล์โลกโซเชียล โลกออนไลน์ บ่มักการเข้าคลิป บ่มักอันนี้ เฮาก็บ่สามารถบังคับเพิ่นได้ดอก เพราะว่าอยู่แบบว่า อยู่แบบใดสบายใจก็ให้เพิ่นอยู่ เฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮา หน้าที่ของเฮาหั้นแหละ เฮาก็เฮ็ดส่ำที่เฮาเฮ็ดได้ นั่นแหละพี่น้อง สิ่งที่อยากเว้า <laughs> อยากเว้าหั้นให้ฟังก็ได้ ซึ่งเห็นหลายคำถาม เฮาก็เลยมาเว้าสู่ฟัง มาเว้าสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเบิ่งฮอดนี่บ่ ถ้าเบิ่งฮอดนี่เฮากะคอมเมนต์ว่าเบิ่งจบคลิปบ่หั้นนะ กะคอมเมนต์บอกเฮาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละ ถ้าเบิ่งจบคลิปกะคอมเมนต์บอกเฮาแหน่ สำหรับคลิปนี้กะไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮากะมาชี้แจงมาเว้าให้ฟังได้ส่ำนี้แหละ กะหวังว่าพี่น้อง หรือว่า FC ทุกคนก็คือสิเข้าใจอยู่ ก็คือสิเข้าใจในคำเว้าของเฮาที่แบบว่านั่นแหละ อยู่แบบว่าไผมีความสุขแนวใดก็เฮ็ดไป ขอแต่อย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นนะ ความสุข มักอันใดก็เฮ็ดไปโลด แต่ว่าขอแต่อย่าเบียดเบียนผู้อื่นแหละพอเนาะพี่น้อง หั้นละ สิมาเว้าสู่ฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลี ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบใจหลายๆ ไปละ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนแหละที่ยังคอยติดตาม คอยกดไลค์มาตลอด ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปละ